ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับติดตามชมครับว่าผมจะทำอะไรครับเนี่ย นี่ครับมันเป็น บันไดไอคิวสมองของกระผมหน่อยครับ นี่ครับไปให้ท่านผู้ชมได้ดูเลยครับ ใจเย็นๆนะครับท่านผู้ชม อันนี้มัน มันทำแบบ ช้าๆครับทำแบบรวดเร็วไม่ได้นะครับ นี่ครับผมเดี๋ยวมื้อนี้ผมดีมาเฮ็ด อ่า เมนูแปลกใหม่ครับให้เด็กน้อยเพิ่นได้กินนะครับ เอาเมนูไข่ระเบิดสูตร นินจาครับผม สูตรผมเองครับว่าได้สูตร คิดค้นมาเองครับ กระทะก็ประมาณนี้ครับ น้ำมันใส่ถังนี้ครับ นี่ครับ ฮึบ นี่ครับ ฮึบ ฮึบ นี่ครับ แค่นี้พอครับ
ใหม่แล้วครับใหม่แล้ว
ไม่ไหมครับ
โอ้โห ครับครับ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวดูการ พลิกบัฟนะครับ ยังไม่ได้ครับจะเป็นคั่วไข่เปล่าครับเนี่ย ยังครับผม ยังครับมันต้องมีลีลาหน่อยครับ
ผมมาได้ขวดแท้ๆครับ
ไม่คั่วครับไม่คั่ว เพราะว่าอันนี้มันอยากจะทำยากนะครับเพราะว่าไส้มันทะลักครับ อืม ใจเย็นครับพี่น้อง อืม ผมว่าแน่นอนครับ
จะคั่วหรือไม่ครับ ไปเบิ่งกันครับ
ผมว่าแน่นอนครับท่านครับ
หน้าตาเมนูนะครับ
แบบไส้ทะลักครับแบบไส้ทะลักครับ
ไข่เจียวหมูกรอบ
ไม่ใช่ครับผม ไข่เจียวไส้ทะลักครับ
อุ๊ย
โอ้
โอ้โห
โห ไข่เจียวไส้ทะลักครับ มีได้ที่นี้ที่เดียวครับไข่เจียวไส้ทะลักครับ ไส้มีหมูกรอบหั่นเป็นแว่นเป็นแว่น มะเขือเทศ ผักสลัด หอมใหญ่ ขาดไม่ได้ที่สุดก็คือ ซอสมะเขือเทศ แต่ผมขาด <laughs> นี่ครับ ไข่เจียวไส้ทะลักครับพี่น้อง ผมจะใส่ พริกไทยเป็นพริกไทยดำนะครับ ถุงแบบนี้ครับผม ไปทำกินได้เลยนะครับ ไปดูหน้าตาของมันครับ ว่าไข่ทะลักของผม จะเป็นยังไงครับดูครับ นี่ครับ ผมไม่ได้โม้นะครับ ผมสามารถโยนมันลง โยนโยนลงนี่ได้ ไม่ใช่หล่นหล่นลงที่ดินนะครับ นี่ครับ หน้าตาของมันก็เป็นประมาณนี้ครับพี่น้องครับ
อืม
แล้วก็มาต่อในอันที่สองนะครับ ผมจะแก้จากเมื่อวานนี้ครับ นี่ นี่ครับ หมูพริกเผากระเทียมเจียวนะครับผม เจียวกระเทียมให้หอมก่อนนะครับ พริกเผาเราก็มีสองเวอร์ชั่นครับ เอาน้ำเขาลงไปหน่อยครับ นี่ครับ เจียวให้หอมไปกับกระเทียมเลย นี่ครับ สีสันไม่ต้องห่วงครับ ว่าจะออกมาเป็นอย่างไร นี่ครับ นี่ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน อันดับแรกของเราคือ นี่ขาดไม่ได้ครับถ้าลืมอันอื่นได้ลืมอย่างนี้ไม่ได้นะครับ นี่ หอยครับ หอยเยิ้มๆแล้วก็ น้ำตาลครับ อืม อันนี้นิดเดียวครับเมื่อวานนี้หนักไปหน่อยครับ กินแบบอืมหอมละมุนละไมเหมือนคล้ายๆจะเหมือนเดิม จะเค็ม เอาเยิ้มเยิ้มโอ้
ทั้งครับทั้ง
โอ้
มีครับมีครับ
อย่างนี้ นี่ครับ เพราะว่าต้องเยิ้มๆหน่อยครับ
ประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยหรือไม่
ไม่ซ้ำครับผม ผมรับประกันครับ นี่ครับยังไม่เสร็จครับ ผมจะโรยด้วยเม็ดพริกไทยดำนะครับ นี่ครับ ดูหน้าตาของเขาครับนี่ดูหน้าตาเขาครับนี่นี่นี่ดูหน้าตาครับดูหน้าอ๋อไม่ใช่นี่นี่นี่ นี่ ไปดูได้เลยครับว่าต้องมีเค็มแน่นอนครับผมว่า ถ้าเค็มคราวนี้ก็อยู่ที่
ต่างคน
น้ำมันหอยนะครับ
ต่างคนต่างอยู่ครับ
ได้เลยครับ
ไปแล้วครับ
พร้อมลงเสิร์ฟได้ครับ
สองเมนูของเราไปครับไป
มาแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับไข่ทะลักของผมเยิ้มๆครับ ไม่มีอะไรเปียปนครับ มา ว้า รับประทานด้วยกัน